หญิงเคยเดินแบบนี้ไหมครับ
เคยกับท่านพ่อ
เฮ้ย หยุด หยุด ได้ยินเสียงมันอยู่เบื้องนะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนครับพี่ๆเพื่อนครับ ซึ่ง วันนี้นะครับพี่ๆเพื่อนผมกับองค์หญิงกลางซึ่ง ผมจะเดินทางออกมาจากเมืองลับแลนะครับซึ่งผมก็ได้ขอท่านองค์ราชาหรือพ่อองค์หญิงกลางแล้วทำไมถึงได้ยินเสียงพวกรถ หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ผม ก็เดินกลับมาใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วก็อีกพักใหญ่ๆกว่าจะไปถึงเพราะว่าตอนนี้ก็จะได้ยินเสียงพวก รถขึ้นเขารถแบบไปเอาไม้บนเขาอย่างนี้นะครับ ก็โอเคครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมกันผมก็ต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปก็นี่ก็คือองค์หญิงนะครับผม กับเขาก็เดินกันมาเรื่อยๆพักกันบ้าง หากินน้ำตามห้วยกันบ้างนะครับก็โอเคอย่าเสียเวลาเลยเราไปกันดีกว่าไปกันครับองค์หญิง ไปครับไปครับองค์หญิงครับ ซึ่งเราก็เดินกันมา ได้พักใหญ่ๆแล้วแป๊บหนึ่งครับองค์หญิง ไปครับองค์หญิง ไปครับองค์หญิง ซึ่งนี่จะเป็นแบบ ป่าไผ่นะครับ เราต้องเดินบุกเบิกออกจากป่าไผ่แห่งนี้ก่อน อะไรครับท่าน
เจ้าบาสพักก่อนนะ
อะไรนะครับท่าน
พักก่อน
โอเคครับ นั่งเลยท่าน คือองค์หญิงตอนนี้คือเขาเดินมาคือเขาเหนื่อยมากเลยเหรอครับท่าน ซึ่งก็คือแบบ ป่านะพี่ๆเพื่อน ซึ่ง มันเป็น ป่า ที่แบบ ร้อนนะตอนนี้แดดเพิ่งล่มออกไป คือเหนื่อยมาก องค์หญิงเคยเดินแบบนี้ไหมครับ หญิงเคยเดินแบบนี้ไหมครับ
เคยกับท่านพ่อ
องค์หญิงก็เคยเดินกับท่านพ่อก็ซึ่งเป็นองค์ราชานะครับพี่ๆเพื่อน เหนื่อยจริงๆจะเดินต่อไหมครับท่าน จะเอาเดินต่อยัง
ไป
ไป ท่านเดินตามหลังผมมาเลย จับมือผมไว้ครับท่าน โหพี่เพื่อนครับ ร่องรอยอะไรเนี่ย ดูดิ โห ดูดิครับ นี่คือร่องรอยท่านพอจะรู้ไหม
ไม่
ท่านองค์หญิงกลางก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือเดินมาพักเดียวก็เหนื่อยแล้วอะตอนนี้ เหนื่อยไหมท่าน
เหนื่อย
ไปท่านเราไปกันต่อ เดินลงมาดีๆนะท่านมันลื่นมากเลยครับ ระวังนะครับท่าน รกมาก มาเร็วๆครับท่าน มาแล้วครับท่าน ซึ่งจะต้องเดินขึ้นเขาอีกแล้วนะครับ ท่านเดินนำเลย อะไรนะครับ คือท่านบอกให้ผมเดินนำก่อนเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยไปพักบนเขานู่นดีกว่าท่าน มาเร็วๆครับ เร็วๆครับท่าน เร็วๆนะท่าน เดี๋ยวผมไปเดินรอข้างหน้า ท่านเร็วๆครับ ตอนนี้เหนื่อยมากเลย ได้ยินเสียงรถวิบากไหมครับ คือผมได้ลื่นมาก มองนี่ก่อนเลยท่าน เหนื่อยไหมครับ ตอนนี้ เราก็นั่งพักกันก่อน ท่านได้ยินเสียงรถไหมพันชนะ ใน โลกมนุษย์ครับ เหนื่อยจริงๆตอนนี้ เป็นยังไงท่านเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยมากไหมครับ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลยใช่ไหมท่าน
ใช่
ท่านหิวน้ำไหมน้ำไหมครับท่าน
หิว
เดี๋ยวเราเดินไปหากินน้ำกันนะครับท่าน โอเคครับเดี๋ยวผมกับองค์หญิง ขอนั่งพักสักพักหนึ่ง ไปครับท่านเดินทางต่ออีกครั้งหนึ่ง ป่าแห่งนี้มันคือ รกมากเลยนะ เราเลยจะต้องเดินเลาะๆตรงนี้ไป ท่านมาเร็วๆ ยอมมาเพียงเหนื่อยๆเหนื่อยอ่ะ ท่านเร็วครับ เดินระวังด้วยนะท่าน เข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
น้ำ คือกว่าจะเดินไปถึง บ้านผม หรือบ้านพี่เบิร์ดนะ คือนานมากครับ เพราะว่ามันจะต้องเดินลัดเลาะป่านะครับ มาแล้วท่าน ท่านเร่งมือหน่อย จะมืดแล้วครับ ท่านระวังไม้แทน เนย ท่านครับ อันนั้นคือใครท่าน ท่านพอรู้ไหม
ไม่รู้แต่ท่านพ่อเคยเล่าให้ฟังว่า คือกระสือยายจิที่เคยไปอาละวาดบ้านพี่เบิร์ดหรือพี่สาวข้า
ก็คือได้ยินกันแล้วใช่ไหมครับ ท่านระวังนะเผื่อมันอยู่บริเวณนี้ อ๋อคือกระสือยายจิกใช่ไหมครับท่าน
ใช่ระวังตัวด้วยนะ
โอเคท่านก็ระวังตัวด้วยนะครับ คือได้ยินกันแล้วใช่ไหมครับที่ท่านองค์หญิงกลางบอกว่ามันคือกระสือยายจิก ที่เคยไปอาละวาดบ้านผมหรือบ้านองค์หญิงใหญ่นะครับ ที่องค์ หรือที่มาแล้วครับท่าน ซึ่งเราจะต้องดูมันดีๆนะ เผื่อมันอยู่บริเวณนี้ซึ่งเสียงมันอยู่ไม่ไกลมากเลยนะครับ หรือออมมีเยอะได้ ท่านเร็วๆ ท่านเดินลงทางนี้ ระวังนะท่านลื่น อันนั้นใคร ท่านใช่นั่นไหมกระสือยายจิกที่ท่านว่า
ใช่
ใช่ไหมครับ ดูดิมันรีบ ที่ผมตะโกนไปคือมันรีบหนีเลยนะ ท่านเรานั่งนี่ก่อน มันไปแล้ว หายไปแล้วอะ หายไปแล้วท่าน เอาไงดีครับ เอาไงดี
ไม่รู้
ตอนนี้ผมกับองค์หญิงก็ไม่รู้ เหมือนกันว่าจะต้องเอาไงดีนะ ไปท่านเราเดินนำแต่ท่านระวังตัวด้วย เร็วครับท่าน เหมือนบ้านคนแล้วนะ ซึ่งได้ยินเสียงเหมือน พวกตัดไม้แล้ว เฮ้ย หยุด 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 องค์หญิงตอนนี้โดนจับแล้วหยุด บอยมึงหยุด หยุด ตอนนี้ผมโดนไม้แทงตรงขา หยุด บอยมึงหยุด หยุด ซึ่งตอนนี้ผมโดนไม้แทง ช่วงขานะ หยุด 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 เบเบ้เอากีซูเบเบ้ หยุด มาไปทางไหนแล้ว บอยมึงหยุด ได้ยินเสียงมันอยู่เบื้องนะ แค่ หลีเลิกเพิ่งลานะ หยุด ตอนนี้ผมจะหา ตามตัวจริงๆก่อน มันจะถึง หมู่บ้านแล้วตอนนี้ ได้ยินเสียงทุกอย่างแล้วเครื่องตัดมุ้งตัดไม้ตัดทุกอย่างอะ เนี่ยได้ยินไหม น่าอยู่เบื้องหน้าเอง แต่ตอนนี้องค์หญิงหายนะ ผมจะต้องรีบเดิน ทางหาองค์หญิงก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวผมโดน องค์ราชาเล่นงานแน่ ผมขออนุญาตพักก่อน ผมโดนไม้แทง ช่วงตาตุ่มนะ หรือช่วงเท้า <laughs> คือเจ็บมาก ได้ยินเสียงคนไหม ซึ่งอยู่แบบข้างล่างเขานี่เองก็คือเนี่ยข้างล่างเขานี่ก็คือถึงแล้ว คือได้ยินเสียงคนแล้วตอนเนี้ย แต่ตอนนี้องค์หญิงคือหายตัว โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทาง หาองค์หญิงก่อน ได้ยินเสียงพวกชาวบ้านเลี้ยงแพะแล้ว ได้ยินไหม ได้ยินกันไหม โอเคครับขออนุญาตเดินทางออกก่อน โอเคครับพี่ๆเพื่อนซึ่งตอนนี้ผมได้เดินออกมายัง ข้างนอกแล้วซึ่งเจอถนนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะต้องรีบเดินทางกลับไปบ้านเพื่อจะไปบอกยังพี่เบิร์ด หรือบอกยังองค์หญิงใหญ่ ให้พี่เบิร์ดมาช่วยผมตามหาองค์หญิงกลางแล้วก็ ให้พี่เบิร์ดไปบอกยังองค์ราชาหรือ ให้องค์หญิงใหญ่รอที่บ้านแล้วคอยบอกองค์ราชาว่า ผมกับพี่เบิร์ดได้มาช่วยกันตามหาองค์หญิง กลาง คือตอนนี้ผมเหนื่อยมากผมรีบวิ่งลงมาจากทาง เขาที่ผมได้ถ่ายพี่ๆเพื่อนได้รับชมกันก็โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมากผมก็ต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปถ้าผมไปทำคลิปที่ไหนผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ